สวัสดีครับ มาต่อกัน Boxing Gym Story part ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ ช่างมัน เอาละ คู่ต่อไป ใครนะ ลืมเลย ช่างมัน อยากเป็นอุปกรณ์มากเลย บวก footwork ด้วย สัญญาจะ ยังเก็บไว้ก่อน เสียดายเงิน ใช่ เราเสียดายเงิน แต่เราก็รอ จ่ายเยอะๆ ขอร้องขาดเงิน ดาวก็2ดาวเอง โอ้โห ไม่ชกก็ได้เงินจากผู้หญิงที่เขามาลงซ้อมมาแหละ มาซ้อมมวย ก็น่ารับเข้าอยู่อยากมีนักมวยหญิงอยู่ โอ้ ตอนเย็น เริ่มซ้อมสินะ ใช้ได้ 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 พี่เลี้ยงต้อง เก่งกว่านี้ เราต้องเพิ่ม ไกล300,000แล้ว ซ้อมเข้าไปอีก เฮ้ย ต่างกันไม่มาก ต่างแค่เสน่ห์แค่นั้นแหละ เท่ากันเกือบเท่ากันแหละ เราได้เปรียบกว่าอันนึงแค่นั้นเองมันหนัก เพิ่ม footwork หน่อย footwork เยอะๆให้ไปเพิ่มอีก นั่นเยี่ยมหนึ่ง กลับบ้านซะแล้ว มีของขายไหมไม่มี ส่องเรื่อยๆ โอเค ไม่ลดอ่ะ โอ้ยผ่านอยู่แล้ว 1.3 21 ปี รอมาแล้วไม่ใช่คันนี้คันนี้แหละ จ่ายเยอะ แน่ อ๋อจ่ายค่าพี่เลี้ยง ใช่ต้องจ่าย ซ้อมก่อน อุตส่าห์มาแล้ว เอา footwork กัน ไม่มันฮิตแต่อันนี้ เอามาอีก โอเค ทักษะเยอะก็ดีนะ skill การ skill อะไรจะดี ถึงเวลาอัปเกรดแล้วทัศนะเอ้ยทัศนาไปอีก 50,000 มา ลืมชื่อคู่ต่อสู้เลยเพิ่งดู สปิริตเขาเยอะกว่า ฝึกกับโค้ชดีกว่าด้วย ออกตินไพแคล ค่ายอะไรอยากรู้ค่ายมันอะ ไฟเดย์รุ่นที่8 2 ปอนด์ ชายชาตรีชาวยิม ใช่ไหม โอ้โหค่ายชายชาตรี มาเหอะ มาเลย สูสีสูสี ใช่น้ำหนักเขาได้เปรียบอยู่แล้ว เราเสียเปรียบน้ำหนักกันแหละ เกือบทุกยกเลยเป็นโลอ่ะ กำลังเขาก็เยอะเลยเขาก็เยอะกว่าเราไม่ได้ฝึกเลือดไง อย่าโดนออร่าเขานะเจ็บนะ ถึงเราไม่เคยโดนก็ตามเถอะ ขอลดเสียงหน่อย โอ้ยเพิ่มไปเถอะ เอ๊ะแต่มันใส่กันไม่ได้เลยเราโดนหนักนี่หว่า โดนเข้าไป โดนอีก แลกกัน สูสีแหละ โอ้มีสิทธิ์แพ้สูงนะเนี่ย แต่กำลังเขาก็น้อยกว่าเรา อุ้ยโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย10-9แต่เราจะน็อกก็ได้เลือดเราน้อย ไม่พยายามต่อไปไม่ให้กำลังหรอก ชนะซะ หลายยก เอาหนักคืนหนักๆนี้ยกนี้ เกือบตายหายเลือดหายครึ่งหนึ่ง สูสีเราเลือด เอาอีกดิ อะไรโอ้ใช้กำลังโอ้ใช้แขนเยอะ อีกดิอีกดิทีหนึ่งทีหนึ่งเขาน็อกแล้วอีกทีหนึ่ง เขาล้มโอเค เราชนะแล้ว โอ้ย ปวดหัวเลย ผู้ชนะได้แก่บิลลี่ดีน โอ้ข้ามไปเลย ไปเยาะเย้ยเขาหน่อย ฉันแพ้แล้ว ของจริงไม่มีแบบนี้หรอก อะไรดี ขยายร้านค้าเหรอ การตลาดคืออะไรดูดิ ฮ่า โอ้ขอบใจ เอ้ยซื้อของสิ เอามา แพงก็ซื้อ อะไร100,000เหรอ ยังอย่าเพิ่งจับ เอามาก่อน ต้องการยิมที่2เอามาก่อน เพราะเราต้องการนักมวยเพิ่ม ใช่ต้องการนักมวยเพิ่ม ไม่มีแผนอยู่แล้วตอนนี้ ไอเทมมีอะไรบ้างเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวอย่าพึ่ง ไอเทม เพิ่มเลือดไปหน่อย เอาดัมเบลให้โค้ช ใช่ โอ้ยน้ำหนักจะเกินป่ะน่ะ ดัมเบลให้โค้ชไปเลย ไม่ใช่ระบบ ปรับหน่อยแล้วกัน ลดหน่อย โอเค ก็ โค้ชต้องเก่งไม่ได้โค้ชต้องเก่ง ไม่เก่งก็แย่แล้ว แล้วก็ ฝึกซ้อมเลยเพิ่มน้ำหนัก ช่วงนี้นี่ฮิตอยู่เอานี้ไปก่อนแล้วกัน โอเคขึ้นมา2อัน ใช่เพิ่มน้ำหนักไปก่อน คู่ต่อไปยังอย่าเพิ่งจับเราไม่จับตอนนี้ ไก่ร้องซะแล้ว แต่อีกคู่ท้ายก็พอแล้ว คู่หนึ่ง เอาโค้ชไปไหนอ่ะ โอ้โหโค้ชไม่อยู่ โฆษณาการตลาดเหรอ เอาเลยมะ ดำเนินการ หนูน้อยหาคู่ชกเลยตานี่สิสมิธสแมชเชอร์ยังอย่าพึ่ง เราจะพบกับนาย นี่ก่อนสเปนเซอร์มัว เจอกันหน่อยครับ เราเจอกันหน่อยคุณสเปนเซอร์ใน Resident Evil ไหม เจอกันหน่อยครับ บันทึกหน่อย แบบสุดท้ายแล้ว คลิปนี้2คู่เลย โอ้ยปวดหลัง จะเพิ่มน้ำหนักอ่ะ เพิ่มน้ำหนักให้เท่าเขาอ่ะตานี้ หาไม่เกิน 0.5 ก็พอ หาไม่เกินขึ้นโลอ่ะ เราเนี่ยฟื้นตัวเต็มแหละ โอเค มีของขายไหมไม่มี เท่าไหร่ 600,000 เอาไว้ก่อนแล้วกัน ตังค์ไม่มีเอาไว้ก่อน โอเค ค่าเทรนเนอร์ 60,000 เจ็บลึกเลย อ่าฮะ ไปอะไร กระโดดเชือกโอเคไม่เป็นไร โอ้ย ได้เท่าไหร่33ที่เท่าไหร่เอ่ย ที่หนึ่งนะจ๊ะคราคาวะเอบาโว เสียใจด้วยเราชนะ อู้ 100,000 โอ้โห โอ้โห มาเยอะมาเยอะเลย ปิดไป เลือกนักมวยได้ที่ไหนนะ อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้หยุดเลย หยุดความคิดนี้ ของขายใหม่มีไหม มีอะไรบ้างเอ่ย อะไรคืออายุผลระวาง คืออะไรยุบระวัง อ๋อ โอเค ดีเหมือนกัน จะยื้อจนสุดท้ายอ่ะ ไม่ต้องปลดหรอก อันนี้บวกอะไร HP สูงสุด50เอาสิ โอ้ยต้องการมากเลย เอบิลลี่ดีนเนี่ย ดูซิเท่าไหร่แล้วหนูน้อย เอา แล้ว HP สูงสุด50จะบ้าตาย อ้าวนี่นิยม เอามาก่อนมันนิยมอยู่ นี้ด้วย มารอบสอง footwork สิ ก็ footwork footwork ครับ โอเค โอเค50พออย่าเกินนี้ จะแข่งแล้ว ไอ้ส่วนนะเว้ย อยากขยายอยากจะใช้ล้านหนึ่งไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์นะครับ โอ้ย มีของขายใหม่ไหม ชะเอ เรามีสนามมวยเราแล้ว โอ้ ดูซิทำอะไรได้มั่ง อ๋อ เทคนิค ว่างเปล่าคืออะไร เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เพิ่ม footwork 10เนี่ยชอบ ลองดูเลย แล้วก็ แป้วเอาไว้ก่อนแล้วกัน1 เดือนรอ แล้วการ footwork ได้เปรียบ 2-2 footwork เขาได้เปรียบเลือดเขาได้เปรียบ มาเจอกันหน่อย เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย ขอเพิ่มน้ำหนักนิดนึงแล้วกัน น้ำหนัก ใช่ ไม่กลัวหรอก เยี่ยม3ไหม มา3งี้สิ เจอทักษะเราเล่นทักษะเราเยอะกว่า ไม่กลัวหรอกมาเลย2 สัปดาห์แล้ว นี่ไงกำลังเรียนรู้นี่ นี่30ของดีนี่เอง มาช่วยหน่อยพี่เลี้ยง ต่อยมาเลยพี่เลี้ยงเอามันตาย อย่าแพ้นะ แพ้แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นอิปโป้เลย โอเค กระตุ้นหน่อยไหมเพิ่มไฟในตัว ไม่อะเปลืองเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า ผ่านดิ หาแค่6 ขีดเอง โรสเดอะโรสโซเดอะโรส คืออะไรสำเร็จ ไปรู้ได้ไหม เทคนิคอะ คอมโบบวก1บูท HP บูทกันชก โอกาส 3-2 น่าสนใจวิเคราะห์แมตช์ คอมโบก็น่าสนโอเคไว้ก่อนเงินไม่มี เอาสเต็ปนี้ไปก่อน พอ เว็บไซต์ยังไม่เสร็จเลย มา สปิริตเราก็เพิ่มเยอะเหมือนกัน น่าจะไหว สู้ๆนะครับ สัปดาห์ครบยัง โอเค600คน ตกลงสิเราต้องโฆษณา มาสำคัญแล้ว มุมน้ำเงินบิลลี่ดีนไป เร่งเลย โอเคมุมแดงคือสเปนเซอร์มัว ค่ายอะไรเอ่ย โอเคไฟล์ในรุ่น8 112 ปอนด์ ลงฝึกนักสู้ทันอะไรเมื่อกี้นี้ทันสมัยเหรอหรืออะไร เชตีสู้ยิมนี่ ต้องเจอกันหน่อยนิดหน่อย โอ้ยเขาก็เก่งใช้ได้เลยแต่ทักษะเขาน้อยกว่าเราอยู่แล้ว footwork เราดี เราเพิ่งเรียน footwork มาบวก10เอาเลย สู้ๆหากันไม่เยอะหรอก footwork อ่ะ อุ้ยอุ้ย แย่แย่ อุ้ยเกือบโดนหมัดเด็ด อุ้ย เอาสิ กำลังสูสี ต้องเปลี่ยน ต้องใส่หน่อยเราก็มีออร่าเหมือนกัน หลบได้ โดน เดี๋ยวติ้ง9โอ้ซี่ โอ้ยเราก็โดนแล้วเริ่มโดน โอ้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  เราเริ่มเสียเปรียบแล้วแต่ทักษะเราดีกว่า เราจะแพ้เพราะเลือดนี่แหละ เฮ้ยโอ้โห9-10 10-9โอเค โอ้ผมไม่ใช้หรอกยิ้มเปลืองพยายามต่อไปนะครับ ทักษะเขาลดลงเยอะแล้ว ลองดีอยู่ ห่างกันไม่มาก แค่ยับก็หนักแล้วนะครับ ยับเยอะๆเยอะๆ อีก เกือบโดนไอ้หมัดฮุกเขาแล้ว หมัดตรง หมัดฮุก น็อก ฟื้นไวอยู่เหรอ อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่ฟื้นแล้วแหละ ไม่ฟื้นแล้ว โดนขนาดนี้ อ่าฮะวิลลี่ดีน ไปเถอะ โอ้หลายแสน เงินช่างหวานหอม หาแนวต่ออายุให้นายดีกว่า ก็เลยไปเลยเฮ้อฉันแพ้แล้ว ก็แพ้สิก็ชกแพ้ไงจะชกชนะเหรอ เฮ้อได้อะไรดูสิ จะได้คอมโบอ่ะ มาสิ คอมโบบท2เดี๋ยวเจอกัน คอมโบใหม่คอมโบใหม่ แชมพู ป้ายหน้าค่าย มีด้วยเหรอ ดูสิ ป้ายหน้าค่ายโอ้ยผู้สาวพรีเซนเตอร์ตัวนี้แหม ก็ว่าหน้ายิ้มสิ ไว้ที่ไหนเรา ไอเทมบวกอะไร เอ้ยนี่ใช้ บวกป้องกันใช้ไม่ได้เลยตัวดีเลย เก็บยิ้มไว้ก่อนฝึกทักษะ ละใกล้จบแล้วใช้ไป ใช้หน่อย item โปรตีน ใช่กินตีนไป โปรตีนเอาเลือด เราก็แย่แล้ว การชกเพิ่มดีไหม การชกไปฝึกเอาก็ได้ไม่เป็นไร เอาให้โค้ชดีกว่า โค้ชต้องโหด90แล้วโค้ช ไป save ก่อน เจอกัน part หน้าเลย bye วันนี้2คู่แล้ว หมดแล้วมั้ง